แนะนำคณะผู้บริหารประกอบด้วยท่านแรกค่ะคุณกรณ์ ธนพิพัฒนสิริค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการค่ะ และท่านที่สองนะคะคุณเสรีสินธุอัตผู้จัดการฝ่ายการเงินค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้บริหารกล่าวบรรยายได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับ ออขอต้อนรับนะครับท่านผู้สนใจแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมา ชมการนำเสนอผลงานสำหรับ ไตรมาสที่ผ่านมาของบริษัท LALIN Property จำกัดมหาชนนะครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยว หัวข้อที่ผมจะบรรยายนะครับก็จะประกอบด้วยเรื่องของเอ่อเราแนะนำบริษัท Overview ให้ดูนะครับว่าเรา มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ แล้วก็จะเป็นไฮไลท์ปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ โครงการที่เราเปิดนะครับในปีนี้นะครับ ถัดไปเดี๋ยวคุณเสรีก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ไฮไลท์ของของ ทางด้านการเงินนะครับของไตรมาสที่ผ่านมานะครับแล้วก็เรื่องของ Business Outlook นะครับสุดท้ายเราจะเปิดโอกาสให้ให้ท่านนะครับซักถามได้นะครับ สำหรับ LALIN นะครับ Company Profile ของเรานะครับตัวย่อ Initial ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ L A L I N นะครับ เราได้รับการจัดอันดับนะครับ Credit Rating จาก ไทย ทริสนะครับไทย Rating Investor Service นะครับ ในเราได้คะแนนที่ Triple B บวกนะครับ เว็บไซต์ของเราครับก็ LALIN Property นะครับ สำหรับทุนจดทะเบียนนะครับเราจดเราเราจดไว้เก้าร้อยยี่สิบห้าเป็น Paid in Capital อยู่ที่แปดร้อยยี่สิบห้านะครับ ราคาพานะครับหนึ่งบาทนะครับ บริษัท LALIN เนี่ยครับก่อตั้งเมื่อแปด กันยายนหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับ นับถึงปีนี้เนี่ยเราก็มีอายุได้ยี่สิบหกปีแล้วนะครับ ท่าน ผู้บริหารสูงสุดนะครับก็คือท่าน คุณชยันชาคลกุลนะครับ ก็เป็น เอ็ม ดี ของเรานะครับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะ ในธุรกิจอสังหาเนี่ยนะครับเราจะเน้นในกลุ่มที่เป็น มีเดียมแล้วก็ มีตั้งแต่ medium low จนถึง medium high นะครับ แบรนด์นะครับเดี๋ยวข้างหลังผมถัดไปเนี่ยผมจะให้ดูถึงแบรนด์แล้วก็ตัว Product แล้วก็ตัว Price Range นะครับ สำหรับแบรนด์ของ LALIN นะครับ เรามีกลุ่มที่เป็นบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็บ้านแฝดเนี่ยนะครับแบรนด์ที่ใช้ก็คือเช่นบ้าน LALIN นะครับบ้านบุรีลม แล้วก็ LALIN กรีนวิว LALIN กรีนวิวนี่จะเป็นบ้านที่ระดับ medium high นิดนึงนะครับตั้งแต่ห้าล้านจนถึงแปดล้านนะครับ แล้วก็ตัวแบรนด์แลนซิโอนะครับที่จะเจาะกลุ่มของคนรุ่นใหม่นะครับ ทาวน์เฮาส์นะครับเราใช้แบรนด์อยู่สองชื่อนะครับก็คือไลโอกับ The Balcony Home นะครับ คอนโดนะครับเรามีอยู่สองแบรนด์นะครับก็คือ Revo แล้วก็ The Lift นะครับ สำหรับ Board of Director นะครับเรามีอยู่เจ็ดท่านนะครับ อันดับที่สาม สี่แล้วก็ห้าเนี่ยนะครับคือเราจะเป็นทั้ง กรรมการอิสระด้วยนะครับก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับใน ในในในวงการธุรกิจนะครับอย่างคุณสุวรรณนะครับก็เป็น เป็น ผู้บริหารของธนาคารนะครับ อาจารย์นิพัฒน์ก็อดีตคณบดีคณะ อสังหาริมทรัพย์ของธรรมศาสตร์นะครับคุณสาธิตนะครับก็เคยเป็นเลขานุการของ บี โอ ไอ นะครับ ทั้งทั้งสามท่านนี้ก็มาช่วยเรานะครับในในมุมมองที่เป็น แมคโครนะครับทำให้เรา มองมีมุมมองในการ วางแผนธุรกิจที่กว้างขึ้นนะครับ สำหรับปีที่ผ่านมาเนี่ยหลักๆเราก็จะทำอยู่ สี่ สี่เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรามีการเปิดนะครับ เปิดตัวโครงการใหม่นะครับเป็นแปดโครงการนะครับในปีที่แล้วนะครับ แปดโครงการนี้เนี่ยนะครับจะเป็น จะเป็นไฮไลท์อยู่สามนะครับ lowlight อยู่ห้านะครับ ใน lowlight เนี่ยจะมีต่างจังหวัดสี่นะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑลหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วนะครับเรามีเรื่องการปรับปรุงเทคโนโลยีในการสร้างบ้านนะครับเรามีการนำเทคโนโลยีของ ของบ้าน Precast นะครับก็คือหล่อคอนกรีตแล้วก็มาเกาะประกอบเป็นบ้านเนี่ยนะครับ จริงๆตัวตัวนี้เราเราเตรียมการมา ก่อนหน้านี้หลายหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าตัว Product เนี่ยเราเพิ่งเพิ่ง launch ออกมาเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับ เรื่องของการได้รับการอัปเกรดนะครับปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่า แนวโน้มนะครับความสามารถทางการแข่งขันเนี่ยนะครับ ของเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับทางสถาบันจัดอันดับก็กรุณาที่จะอัปเกรดเราขึ้นมาอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง step นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามีการออกหุ้นกู้เพิ่มนะครับก็เป็นการจัดหาแหล่งเงินทุนนะครับด้วยด้วย วิธีที่ที่ระดมทุนจากนักลงทุนนะครับแทนที่เราจะใช้สถาบันการเงินอย่างเดียวนะครับ ปีที่แล้วเราก็ ออก ออกหุ้นกู้นะครับไปหกร้อยสามสิบล้านบาทนะครับ สำหรับ ปีนี้นะครับ ผ่านผ่านไปประมาณห้าเดือนนะครับเรามีการเปิดตัวโครงการใหม่ๆนะครับออกมาสองโครงการนะครับ โครงการแรกก็คือไลโอฉะเชิงเทราบางพระนะครับโครงการ โครงการที่ฉะเชิงเทราเนี่ยตัวไลโอเนี่ยจะเป็นโครงการที่สองนะครับหลังจากที่โครงการแรกเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดตัว ที่ชื่อว่าแลนซิโอคิปนะครับ โสธรนะครับซึ่งโครงการนั้นน่ะ ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับ คราวนี้เราเปิดไลโอขึ้นมานะครับเป็น เป็นที่บางพระนะครับลักษณะโครงการเนี่ยจะเป็นทาวน์เฮาส์นะครับก็เจาะกลุ่ม ลูกค้าที่ที่ ที่เป็นพนักงานที่อยู่ทำงานตามโรงงานนะครับเนื่องจากว่าแถวแถวฉะเชิงเทราเนี่ยจะเป็น จะเป็นโซนที่ที่กลุ่มอุตสาหกรรมที่ลก